สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยแฝดนะคะ วันนี้มีน้องวัยรุ่นวัยใสต้องการตัดผม ช่างพี่กรณ์ก็เลยเริ่ม layer ด้านหน้าให้ก่อนเลย ตามที่น้องคนน่ารัก request เข้ามานะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นทรง wolf cut นะคะ เป็นที่นิยมมาก ส่วนใครที่กำลังกังวลว่าตัดผมทรง wolf cut แล้วจะเหมาะไหม บอกเลยว่าโชคดีมากๆที่ทรงนี้เหมาะกับรูปหน้าทุกรูปแบบเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครตัดก็ดูดี โดยเฉพาะคนหน้ากลมมีแก้ม ทรงนี้จะทำให้ดูหน้าเรียวเล็กลงได้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังเหมาะมากสำหรับคนที่ผมหนาและผมหยักศก เพราะผมจะดูมี volume ตามธรรมชาติไม่ต้องเซ็ตเยอะ ในขณะที่คนผมบางและคนผมเส้นเล็ก การตัดทรงนี้จะช่วยให้ผมดูหนาขึ้น แต่อาจจะต้องอาศัยการเซ็ตที่มากกว่า หรืออาจจะใช้การดัดผมเพิ่มเข้ามาช่วยนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนลุคและกำลังมองหาทรงผมใหม่ๆ แนะนำทรง wolf cut เลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ด้านหลังทำการมัดยกแล้วตัด ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังจะพองตุ้ยๆ ด้านหน้าก็จะมีกรอบหน้าประมาณนี้เลยค่ะ ทรงนี้สามารถตัดได้ทั้งผมสั้นและผมยาว และยังสามารถตัดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เรียกได้ว่าสามารถพลิกแพลงได้หลายสไตล์ตามชอบ ไม่จำเป็นต้องมีกฎตายตัวเลยค่ะ